ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มทำช่องเลยอะครับแล้วอยากให้ช่องของเราโดดเด่นเราควรทำยังไงดี
ครับ จริงๆ ถ้าเราดู YouTube มานานเนี่ยเราจะเห็น 2 กรณี
อืม
กลุ่มหนึ่งก็คือ เปิดช่องมาก็ดังเลย กราฟขึ้นอย่างนี้เลยใช่
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นพี่ตามใจตุ๊ด
ครับ
พี่คนนี้เขาเพิ่งเปิดช่อง
อืม
สมัยนั้นนะแล้วกราฟพุ่งอย่างนี้เลย
อ่า
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นตัวเขาด้วย
ครับ
คือมันเป็นอะไรที่ต้องเกิดจากตัวบุคคลเขาครับ
อืม
ที่เป็น character เขา
ครับ
หรือว่าความน่ารักของเขาอย่างเนี้ยอย่างเช่นตอนนี้ก็แบบว่าพี่จองคเลนอย่างเนี้ย
อืม ใช
จริงๆก็เขาก็โตมาได้ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าเป็นตัวเขาเองตัวความน่ารักเขาเสน่ห์ของเขาใช่แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ตรงนี้ยังไม่แข็งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องมีความขยันเนาะ
่ ครับ อืม
สู้ต่อไปและอีกข้อหนึ่งก็คือเราต้องหาอะไรที่มันเราย่อยได้ดีกว่า สมมุติว่าเราแบบดูช่องนี้แล้วเอ้ยเราอยากทำแบบเขาบ้าง
อืม
พยายามย่อยอย่างเนี้ยแต่บางครั้งเราย่อยไม่หมด ใช่มันจะดูฝืนไปนิดนึงใช่
อืม อืม
แต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถแบบว่าหาอย่างอื่นที่เราย่อยง่ายแล้วก็ใช้เป็นตัวของเราได้อย่างเงี้ยถ้าเราหาจุดนี้เจอช่องเราก็จะโดดเด่นกว่าช่องอื่นแน่นอนครับผมใช่จริงๆก็อันนี้ก็เป็น ทิปเล็กๆที่แบบว่าเราสามารถคิดไปในทางนี้ได้บ้างว่าเอ้ยเราเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่